เอาล่ะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ghost Fight สอง อ่า แคทตัดเกมแม่งเลย ว่างจัด เอาล่ะไปลุยกันเลยดีกว่า เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว control control ขออ่านหน่อยได้ไหมอ่ะไม่ให้กูอ่านบ้างเลยหนึ่งสองสามสี่ทำอะไรได้ก็ไม่รู้เดี๋ยว ควบคุมหนังอะครับ ไม่มีอะไรมาก จังหวะนี้เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตีกัน อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน ยืนเคลียร์กันก่อน เจ้าเจ้าฆ่าพ่อข้า เจ้าต่างหากที่ฆ่าพ่อข้าตกลงใครฆ่าพ่อใครครับ สีแดงสีฟ้า หนึ่งคือมุมนอกเหรอ ไม่ใช่ สองคือสีแดงสามคือสีฟ้าแล้วก็สี่คือมุมข้างนอกครับ ปาดาบกันแล้ว สีแดงกับสีฟ้าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันเนี่ยโปรดติดตามตอนต่อไป ทุยไม่ใช่แล้ว มาเรามาดูกันยาวๆดีกว่า เอาละฮะ เข้าไปปาดาบ สีแดงเริ่มก่อน สีแดงได้เปรียบครับสีฟ้าไม่น้อยหน้า ตีแล้วตีฟันเข้าไปจังหวะนี้ สีแดงอ้อมหลังเข้ามาเสียบเข้าที่พื้น สีแดงสวัสดดาบเข้าไปครับสีแดงได้เปรียบได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด สีฟ้าไม่ยอมแพ้ จังหวะนี้ปะทะดาบกันแล้ว สีฟ้าพยายามที่จะยิงยิงยิง สีแดงไม่ยอมแพ้ครับ พุ่งเข้ามาข้างหลังแล้ว สีแดง ต่อยปิวออกมา สีฟ้าบอกไม่ยอมน้อยหน้า โอ้โหควบคุมคุมกล้องยากชิบเป่งเลย ฟันครับสีแดงได้เปรียบ จังหวะนี้สีแดงยังได้เปรียบอยู่ครับ ชึบ เดี๋ยวย้อนกลับหน่อยเพื่อความสะใจ ย้อนกลับเพื่อความสะใจ สีแดงได้เปรียบครับรู้สึกว่าสีแดงได้เปรียบทั้งเกมนะฮะ จังหวะนี้ครับ โอ้โห สีฟ้ากด skill ครับสีแดงไม่ยอมน้อยหน้าครับ กด skill บ้าง จังหวะนี้ จังหวะนี้ สีแดงพยายามที่จะทำให้สีฟ้าตกหน้าผาไปครับ ไม่ยอมแพ้ครับ สีฟ้ากระโดดขึ้นมาแล้ว จังหวะนี้ยังไง สีฟ้าเรียกคู่ครับ อือหือขี้โกงฮะ พลังแห่งความสามัคคี เรียกง่ายๆว่าหมาหมู่ฮะ to be con นะฮะ เจอคลาสหน้าครับ ถ้ามันมีนะเซีย